สวัสดีค่ะ นิดมนัสนันท์อดีตกรรมการผู้จัดการฝ่ายบริการลูกค้าภาคพื้นบริษัทการบินไทยค่ะ เกษียณอายุมาเกือบ 2 ปีแล้วค่ะ เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ ต้องใช้ยานอนหลับมาเป็นเวลานานกว่า 20 ปีนะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าหลังเกษียณอายุเนี่ยจะเลิกทานยานอนหลับแล้ว เพราะว่า เมื่อเราไม่ได้ทำงานแล้วมันไม่มีความเครียด เราก็น่าจะหลับได้เองนะคะ ปรากฏว่าผ่านไปหลายเดือนงานก็ไม่ได้ทำแล้วยังต้องพึ่งยานอนหลับอยู่ดี พอได้มารู้จักน้ำมันหอมระเหยของ Young Living แล้วได้ใช้น้ำมันที่อยู่ในชุดเริ่มต้น มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยที่เกิดขึ้นกับเรา เพราะว่าน้ำมันของ Young Living เนี่ยทำให้เราหลับสนิทได้ และเราก็สามารถเลิกยานอนหลับได้โดยเด็ดขาด จึงเป็นความประทับใจเรื่องแรกกับ Young Living นะคะ ไม่เพียงเท่านั้น น้ำมัน Frankincense ยังใช้บำรุงผิวหน้าได้อีก หน้าตึงหน้าเด็กลง เพื่อนๆทุกคนก็จะทักว่า เฮ้ย ไปทำอะไรมา ฉีดอะไรมาหรือเปล่า ทำไมหน้าตึงมาก ทำไมผิวมันดีขึ้นกว่าเดิม เราก็หยิบ Frankincense ให้เพื่อนดู เพื่อนก็ใช้ตาม พอเพื่อนใช้แล้วได้ผล เพื่อนๆก็เริ่มเข้ามาใช้กับเรามากขึ้น พอมีคนมาใช้กับเรามากขึ้น เอ้า เดือนต่อไปบริษัทโอนเงินมาให้เราเป็นค่าตอบแทนอีก ก็ยิ่งสนุกกับการแชร์ให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็มั่นใจว่าธุรกิจที่ Young Living เนี่ยจะช่วยเพื่อนๆน้องๆที่กำลังมองหางานที่มีรายได้ดี มั่นคง งานสนุก สินค้ามีคุณภาพ แล้วก็ยังมีชุมชนที่มีครูโค้ชที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลายมาก โค้ชทุกคนจะดูแลพวกเราอย่างใกล้ชิด มีการสอนเรื่องการสร้างรายได้ ดูแลเรื่องสุขภาพ การพัฒนาตนเองทั้งทางด้านพลังงานแล้วก็จิตใจ มีการเรียนการสอนสมาธิ การสอนโยคะแบบใหม่ๆ ซึ่งเราไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน ที่สำคัญนะคะ เรียนฟรีค่ะ สังคมที่ Young Living เนี่ยเป็นสังคมที่เป็นพลังบวก อบอุ่น เอื้อเฟื้อแบ่งปัน ทุกคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้ในธุรกิจอื่นๆนะคะ ก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ดีๆ ดีมากๆ และยังมีแผนสร้างรายได้ที่คนที่ไม่มีความรู้ด้านการขายการตลาด การทำธุรกิจออนไลน์ หรือขายตรงมาก่อน ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เพียงแค่เราใช้ เราชอบ เราแชร์ และเราก็เชิญชวนคนที่เรารักให้มาอยู่ในสังคม Young Living กับเรา สวัสดีค่ะ